สบายดีครับทั้งพี่น้องสปปนะครับหรือพี่น้องทั้งภาคอีสานทั่วไปเนาะครับเนาะ วันนี้ฟงหวินครับ จะมารีวิวครับตัวนี้เป็นเครื่องนวดครับขนาด4ฟุต นะครับ รูปแบบหมุนขวา นะครับใส่เครื่องสูบเดียวนะครับขับเคลื่อน แต่ที่เห็นว่าจะเป็นรูปแปลกๆตรงที่ว่ามีรถไถนะครับ ลากจูงได้ครับตัวนี้เป็นข้อเทเลอร์ข้อสั่น นะครับสเปคลูกค้าสั่งมาครับ ลูกค้ารถไถรุ่นเดียวกันเนี่ยครับ5018นะครับเพราะว่าจะเอามาต่อพ่วงท้ายนะครับเอาเครื่องขึ้นเครื่องยนต์ขึ้นใส่ โดยรวมตรงนี้ลูกค้าหมายถึงว่าการทำงานของลูกค้าเนี่ยรถเขาจะบ่ได้จอดนะครับเขามีเครื่องสูบเดียวอยู่แล้วเขาก็สั่งรูปแบบตรงนี้มานะครับเพราะว่ารถเขาสามารถที่จะไปขนของในระหว่างที่ เครื่องนวดทำงานไปนะครับ ก็เป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่ก็ ผมว่าเหมาะครับ เหมาะสมที่ลูกค้าเลือกใส่รูปแบบแบบนี้ครับ นี่ขนาด4ฟุตครับ วางเครื่องสูบเดียวนะครับ เห็นไหมครับเป็นเหล็กไม้รูปแบบใหม่ครับระบบใส่พงสะพานมูเล่อะไรทำไมครับประกอบเข้าไปเต็มๆนะครับเป็นเทเลอร์ล้อลากนะครับ เทเลอร์ล้อลากมีล้อสำเร็จให้เรียบร้อยครับ นะครับอุปกรณ์ต่างๆนี่ก็ประกอบเรียบร้อยครับเทสระบบทุกอย่าง นะครับ ทอทรงทออะไรทำไมครับ ออกไปได้สมบูรณ์แบบครับเห็นข้างหลังนี่เห็นว่ามีสายพานโล่งๆนี่มีกาดให้นะครับ บ่ทันได้ประกอบครับเพราะว่าเดี๋ยวจะทำสี นะครับทำสีเราจะประกอบเพราะมันมีขาเพื่อกาดบังอยู่แล้วครับเพราะว่าพวกนี้ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยลูกค้าอยู่แล้วครับ เพื่อความแน่นอน นะครับเดี๋ยวจะทดลองเครื่องให้เบิ่งเลยครับอันนี้จะเป็นท่อขึ้นนะครับขนาด8นิ้วนะครับตัวนี้บ่มีอันอยู่แล้วครับเพราะว่ารูปแบบของพวงวินนี่ จะใส่โซ่ครับ โซ่เป็นโซ่ตาพระอาทิตย์ครับนะรูปแบบสายพงสายพานอะไรทำไมนี่จัดมาอยู่ข้างหน้าตรงมองแท่นเครื่องนี่เบิดครับ นะครับเดี๋ยวจะสร้างจะลองติดเครื่องให้เบิ่งครับ นะครับนี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับที่ว่าลูกค้าสั่งมาเฉพาะ นะครับหรือลูกค้าท่านใดทั่วไป แต่มีทั้งแบบข้อตัวนี้จะเป็นข้อสั่นครับ เขาเรียกว่าข้อสั่นรถยนต์ โฟร์วีลเขานี่ลากก็ได้ครับหรือรถไถลูกค้ามีรถไถรุ่นนี้ต้องการสเปคแบบนี้ครับ ก็จัดไปตามที่ลูกค้า สนใจครับตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ อันนี้เครื่องหมุนขวาครับระบบ เห็นบ่ครับ เครื่องก็ทำงานนิ่มเลยครับ เดี๋ยวก็จะ ลองเดินเครื่องให้เบิ่งครับฟังเสียงให้เบิ่งครับ นะครับ เสียงลมก็ทำงานหวานเลยครับ เดินเบาเสียงเครื่องนิ่มนะครับลมบ่ต้องห่วงครับเรื่องลมมาพอแห้งครับลมแรงอยู่แล้วครับ พวกท่อบนต่างๆนี่ก็ บ่มีปัญหาครับ ทำงานได้เต็มที่ นะครับ ตรงมองพัดลมข้างหลังนี่ก็ป้องกันครับ ย่านหาว่าลูกค้า อาจจะ คุ้มผ้าคุ้มหยังกันพัดลมดึงเข้าไปครับป้องกันไว้ให้ รูปแบบรูปเบี้ยวต่างๆนะครับ การทำงานก็สมบูรณ์ครับ นี่เป็นเหล็กไม้ของไม้ครับ นิ่มครับ ระบบเดินนิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเร่งให้เบิ่งนิดนึงครับ นะครับ ตัวนี้ใส่เครื่องสูบเดียวครับตัวที่ผมทดลองอยู่นี่จะเป็นเครื่อง แต่ที่10แรงครับแต่ที่100แต่ใช้งานจริงเครื่องต้องมีกำลังหลายกว่านี้ครับเพราะว่ามันเป็นขนาด4ฟุตมันจะมีความยาวนะครับ แต่สนใจอย่างไรก็ลูกค้าสามารถที่จะโทรสอบถามได้ครับปรึกษาได้ครับ สั่งได้ก็ประกอบตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ มันจะมีล้อมี แท็กซี่ให้สำเร็จนะครับมีช่องสำหรับ เพื่อจะ วางแท่นเครื่องติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็มองหมุนเครื่องหมุนอย่างนี้ครับก็ถือว่าโอเคครับ การทำงานของเสียงเครื่องก็ได้ยินแต่เสียงกระแทกเครื่องแล้วครับสูบเดียวแล้วก็มีเสียงลมครับ สนใจจังไหนก็ฝากติดตามครับ เนาะกดไลค์กดแชร์ส่วนราคาเดี๋ยวผมขึ้นให้ครับตามเบอร์โทรครับที่ผมแจ้งไว้ขอบคุณครับ